สวัสดีครับ กลับมาพบกับ JACKLEKK อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน JACKLEKK Channel นะฮะ วันนี้เป็นเรื่องราวของ JACKLEKK เก็บมาเล่าเหมือนเดิมครับ กับเรื่องราวของเฟอร์นันโด ตอเรส สามปีครึ่งแห่งความมหัศจรรย์ ใครที่ดูคลิปนี้นะฮะ ดูแล้วชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ JACKLEKK ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ
สนับสนุนโดย คาลสเบิร์ก รถยนต์ซูซูกิ แกมโบ
เฟอร์นันโด ตอเรสครับ สามปีครึ่งแห่งความมหัศจรรย์ หลังจากจบศึกฟุตบอลโลกปี สองพันหก ครับ ในขณะที่เฟอร์นันโด ตอเรสกำลังพักร้อนอยู่นั้นเนี่ย เขาเนี่ยได้รับข่าวดีจากแอตเลติโกมาดริดครับ ผ่านทางมือถือว่าเราได้ข้อเสนอที่ดีมากมาจาก Liverpool นายคิดว่ายังไง ดาวยิงทีมชาติสเปนครับ แทบจะเก็บอาการดีใจนั้นไม่อยู่ครับ เพราะว่านอกจากทีมตราหมีที่เขาเล่นอยู่ในเวลานั้นแล้วก็มีเพียง Liverpool นี่แหละครับที่เป็นสโมสรในฝันของเขามาโดยตลอด ผมอยากเล่นให้ Liverpool ตอเรสตอบสั้นๆ ก่อนจะจัดการยกเลิกวันพักร้อนที่เหลือเพื่อบินกลับมาสเปนในทันที การซื้อขายเสร็จสิ้นในเวลาไม่นานครับ Liverpool เปิดตัวตอเรสด้วยค่าตัวที่สูงเอาเรื่องในยุคนั้นครับ ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ ท่ามกลางความตื่นเต้นจากแฟนหงส์ทั่วทุกหัวระแหงครับ เพราะว่านี่คือดาวยิงที่ถูกหลายทีมเนี่ยหมายหัวเอาไว้เยอะแยะมากมายครับ โดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซี ตอเรสใช้เวลาไม่นานเลยครับสำหรับการยิงประตูแรกให้กับ Liverpool เขาประเดิมเปิดหัวด้วยการยิงเชลซีได้อย่างสุดสวยในเดือนสิงหาคม ก่อนจะยิงแฮตทริกแรกให้ทีมได้ในอีกหนึ่งเดือนต่อมา บนเกมที่พาทีมเอาชนะเรดดิ้งไป สี่ต่อสอง ในถ้วยลีกครับ จบฤดูกาลแรกครับ ตอเรสยิงให้ Liverpool ไปถึง สามสิบสาม ประตู ห้า แอสซิสต์จาก สี่สิบหก นัดรวมทุกถ้วยทุกรายการ แถมยังสามารถทำแฮตทริกได้ถึง สาม ครั้งอีกด้วย เคล็ดลับอย่างหนึ่งของผมก็คือสตีเฟน เจอราร์ด ตอเรสเปิดเผยครับว่าเหตุผลที่เขาปรับตัวได้ไวและยิงได้เยอะขนาดนั้นเนี่ยเกิดจากการที่มีคน support ชั้นเยี่ยมอย่างสตีเฟน เจอราร์ด เขาคือคนที่ต้อนรับผมเป็นอย่างดีตั้งแต่วันแรก และเขากับผมก็เหมือนมีอะไรที่จูนกันติดอย่างไม่น่าเชื่อ เขารู้ดีว่าจ่ายบอลไปตรงไหนแล้วผมจะยิงได้ ส่วนผมก็รู้ดีเช่นกันว่าจังหวะที่เขาจะจ่ายให้ผมคือจังหวะไหน ตอเรสและเจอราร์ดจูงมือกันทำประตูให้หงแดงไปมากถึง ห้าสิบสี่ ประตูในฤดูกาลแรกที่เขาย้ายมาพาทีมจบอันดับ สี่ และเข้าไปถึงรอบตัดเชือกในแชมเปี้ยนลีกอีกต่างหาก ฤดูกาลต่อมาครับ ตอเรสมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ก็ยังจับมือกับสตีเฟน เจอราร์ดครับ เร่งเครื่องพาหงแดงเก็บชัยชนะได้ถึง สิบเอ็ด จาก สิบสอง นัดสุดท้าย คว้ารองแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยการตามหลังปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ สี่ คะแนน โดยตอเรสเองครับยิงได้ถึง สิบเจ็ด ประตู เจ็ด แอสซิสต์จาก สามสิบแปด นัดในทุกถ้วยถือว่ายังคงรักษามาตรฐานไว้ได้เป็นอย่างดีครับ แม้จะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ก็ตาม ฤดูกาลที่สามของทั้งคู่ครับยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิม แต่ว่ามันคือฤดูกาลที่หงแดงค่อนข้างล้มเหลวที่สุดในยุคของราฟาเบนิเตส ปีนั้นเนี่ย Liverpool จบอันดับด้วยอันดับที่ เจ็ด ครับ ทั้งคู่ยิงรวมกันได้เพียงแค่ สามสิบสี่ ประตู โดยแบ่งเป็นตอเรส ยี่สิบสอง และเจอราร์ด สิบสอง ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญครับก็คือเมื่อจบฤดูกาลดังกล่าวครับ ราฟา เบนิเตส และฮาเวียร์ มัสเคราโน ต่างก็แยกย้ายออกไปจากทีม นั่นเลยเป็นจุดที่ทำให้ตอเรสเริ่มคิดถึงการย้ายทีมด้วยเช่นเดียวกัน Liverpool รั้งตอเรสไว้ได้เพียงแค่ครึ่งฤดูกาลครับ ก่อนที่สุดท้ายแล้วต้องยอมปล่อยเขาออกจากทีมในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายเดือนมกราคมแลกกับเงินก้อนโตถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์จากเชลซี ในช่วงแรกๆแฟนๆต่างโกรธและสาปส่งตอเรสกันชนิดเอาเป็นเอาตายเลยนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปทุกสิ่งที่ตอเรสเคยทำไว้ให้กับสโมสร ก็ทำให้เดอะค็อปเนี่ยเกลียดเขาไม่ลง หลังจากที่ผมย้ายออกไปนั้น ปฏิกิริยาที่แฟนๆเมื่อเจอกับผมในกรุงลอนดอน หรือตอนที่ผมกลับมายัง Liverpool ทุกคนกล่าวคำขอบคุณต่อผมสำหรับทุกสิ่งที่ผมทำให้ทีมที่ผ่านมา สำหรับแฟนทีมอื่นอาจแตกต่างไปนะครับ แต่ว่าสำหรับเดอะค็อปแล้วพวกเขาคือสิ่งที่แตกต่างออกไป ทุกความทรงจำที่ผมมีต่อพวกเขาและ Liverpool นั้นสวยงามเสมอ หลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าแฟนหงส์เนี่ยไม่เคยเกลียดตอเรสเลยก็คือเกม Testimonial Match ของเจอราร์ดในปี สองพันสิบห้า ครับ วินาทีที่ตอเรสเดินออกมาจากอุโมงค์แฟนบอลทั้งสนามต่างพร้อมใจกันลุกขึ้นยืนปรบมือให้กับตัวเขา มันแสดงออกอย่างชัดเจนครับว่าสำหรับชายที่ชื่อเฟอร์นันโด ตอเรสนั้นบ้านหลังนี้พวกเรายังคงมองเห็นเขาเป็นคนในครอบครัวเสมอมา แม้จะอยู่กับทีมเพียงแค่ สาม ปีครึ่ง แต่ว่าสิ่งที่เฟอร์นันโด ตอเรสรังสรรค์ไว้ให้กับ Liverpool ยังคงสวยงามและติดอยู่ในความทรงจำของเด็กหงส์ทุกคน ทั้งประตูสุดสวยในนัดเจอเชลซี ลูกโหม่งนาทีสุดท้ายตีเสมอสเปอร์ สารพัดแฮตทริกที่เคยทำได้ ไปจนถึงการเผาเครื่องเนมันยาวีดิช จนไฟลุกในเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ด แฟนหงส์ไม่เคยลืมตอเรสได้ลง เช่นเดียวกับตัวเขาเองที่ก็ไม่เคยลืมเหล่าเดอะค็อปเช่นกันแถมยังฝังความทรงจำบนสีเสื้อแดงเพลิงตัวนี้ เก็บไว้ในลิ้นชักแห่งความทรงจำที่ดีที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของเขาไว้อีกด้วย เฟอร์นันโด ตอเรส
ขอขอบคุณ Carlsberg Suzuki Swift จี แอล Max Edition เต็มที่กับสไตล์ เร้าใจทุกมุมมองที่สุดของ Eco Car ที่โดดเด่นเหนือใคร สปอร์ตกว่าที่เคย ด้วยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน พร้อมสปอยเลอร์หลัง และเสาอากาศแบบครีบฉลาม โดดเด่น สะดุดตา ตกแต่งด้วยซุ้มล้อสีดำ และชุดสติ๊กเกอร์ Max Edition เท่ มีสไตล์ ประสบการณ์ใหม่ของการขับขี่ ที่ให้ทั้งสมรรถนะทรงพลัง ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่ากับเครื่องยนต์ Dual Jet หัวฉีดคู่ และขับขี่ได้อย่างมั่นใจกับแพลตฟอร์ม Heartect ปอดเร้าใจ โฉบเฉี่ยวทุกสายตา Suzuki Swift Max Edition ขอขอบคุณ แกมโบ แบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Bolt Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบ โดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์ แกมโบ แค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แกมโบ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช